สวัสดีครับผมมี Robux rate ยี่สิบครับ Kawa.
R P G Shop. Term Robux Rate Hoc. My Micron.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเอามาทำอะไรกันในหน้า Roblox นะครับผมซึ่งผู้ชมอาจจะสงสัยแล้วผมว่าเรามาทำอะไรกันในหน้าหลักของ Roblox นะครับผมซึ่งเราไม่ได้มาทำอะไรเลยนะครับผมในหน้าหลักของ Roblox ในวันนี้ครับผมมีการทราบข่าวมาว่า map map หนึ่งนะครับผมที่ผมรู้จักนะครับผมและผมก็เคย cast ลงช่องไปประมาณหนึ่งปีที่แล้วนะครับทุกคนเขากำลังทำใหม่อยู่นะครับผมทุกคน map ใหม่ของเขานะครับผมชื่อว่า Project เอ็กซ์ แอล นะครับผมแต่ว่า map เก่าเขาเนี่ยชื่อว่า One Piece Ultimate เว้ยทุกๆคนว่าทุกๆคนน่าจะรู้จักนะครับผมผมเปิดให้ดูใครที่ติดตามช่องผมมานานเนี่ยอาจจะรู้จักเป็นอย่างดีเลยนะผมเกี่ยวกับ One Piece Ultimate นะผม เออจิวคลิปเก่าๆของผมนะครับ นี่เลยพวกนี้นะผมนี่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  One Piece Ultimate นะครับทุกๆคน นี่เลยครับผม นี่นะฮะเป็นแบบที่แบบโคตรคิดถึงเลยนะครับทุกคน ดูภาพในเกมนี่ถือว่าสวยมากๆเลยครับผมแล้วก็ทำอะไรออกมาได้ดีมากๆนะฮะ นี่ อันนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมสอนวิธีการหาดาบแบบง่ายๆนะครับทุกคน นี่ผมแมปมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่ง แบบที่ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูในตอนนี้เนี่ยแบบกำลังอยากเล่นกันอยู่เลยครับผมซึ่งคิดถึงมากๆแต่ว่าแมปของเขานะผมมีการปิดตัวไปก่อนนั่นเองซึ่งผมก็เสียดายมากผมที่มันเกมมันปิดตัวไปก่อนนะ แต่วันนี้ครับเขาก็ได้มีการทำเกมใหม่ขึ้นมาแล้วนี่เลยชื่อว่า Project เอ็กซ์ แอล นะผม ผมไปเห็นมาในช่องนี้เป็นช่องของผู้พัฒนาเกมนะครับผมนี่ ก่อนที่เขาจะทำก็ทำ Project X มาก่อนแล้วผมซึ่งเขาทำเกมใน One Piece เนี่ยก็ชื่อว่า Project เอ็กซ์ แอล นั่นเอง นี่เลยทุกคนดูคลิปเลยนะผม นี่ยังมีความคล้ายคลึงกับ One Piece Ultimate อันเก่าอยู่เลยนะผมทุกคน นี่ ดูสิมีความคล้ายกันอยู่เลยนะผม ปึ๊บโอ้โห อันนี้เขาโชว์เป็นผลเมลาเมลานะผมเขาคิดว่าเป็นระดับ Legendary ด้วยนะ ผมคิดว่าน่าจะหายากพอสมควรเลยนะครับทุกคนดู skill ยังสวยเลยครับผม อ้อ ทำอย่างดีเลยครับทุกคนดูดิ เค skill ยังสวยเลย นี่เลยโอ้โหอันนี้เป็นไฟกันนะผม นี่จักรพรรดิเพลิง ทำ skill มาได้ดีเลยนะครับทุกคน รู้สึกว่า map จะปิดไปตอนเอ่อผมจำได้ผมว่าคลิปไหนที่ผมทำปุ๊บแล้ว map นี้ปิดเลย <laughs> นะผมจำได้อยู่นะครับผมทุกคน รู้สึกว่าจะคลิปนี้นะผมเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมทำมา One Piece Ultimate ก็คือหนึ่งปีที่แล้วนะครับผมโอ้โห เก่ามากๆเก่าจัดๆเลยครับทุกคน หลังจากที่ผมไปเห็นคลิปนั้นนะผมผมก็เข้ามาใน Discord ของเกมแล้วผม Project เอ็กซ์ แอล แล้วก็มาดู Sneak Peek ของเขาแล้วผมดูทุกคน ซึ่งผมบอกเลยว่ามีความสวยกว่า One Piece Ultimate มากเลย แล้วก็มีความคล้ายมากด้วย ก็มันก็ต้องคล้ายแหละคนทำเดียวกัน <laughs> อันนี้เป็นสองดาบนะครับผมดูทุกคน นี่ส่วนนี้ก็เป็นสามดาบนั่นเองดู นี่ก็เป็นดาบเดียวเฮ้ยทำไมท่าดาบเดียวมันถืออย่างนี้เนี่ย เรียกว่าแบบเป็นซามูไรเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นร้านขายของแล้วผมดูทุกคน มีแบบขายสองดาบสามดาบด้วยนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบเรือที่สุ่มเกิดเอานะครับผมทุกคน Traveling Merchant เนี่ยหรือว่า อ๋อมันน่าจะสุ่มเกิดเอาแล้วผมแบบเป็นคนล่องเรือมาขายของอะไรอย่างงี้นะครับผม มีการขายเสื้อด้วยเหรอ อ๋อ คือแบบถ้าเราใส่ชุดไหนผมก็เราต้องไปซื้อด้วยนะครับผม อ๋อ คือของแต่งตัวนี่คือเราต้องไปซื้อตามเกาะใช่ไหมเอ้ย เป็นระบบที่เจ๋งดีครับผม ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ดูดิทุกทุกคน ถ้าถือคาตานะเนี่ยอย่างกะแบบเป็นซามูไรเลยนะครับผม <laughs> เอ๊ะกับการแต่งตัวด้วยนะครับผมทุกคน เหมือน Piece Ultimate เลย มันก็ต้องเหมือนแหละ นี่เป็นร้านขายดาบนะผม มีดาบ มีเสื้อด้วย ใช่ ผมคิดว่าเกมนี้จะแบบ ถ้าเราอยากได้เสื้อไหนนะผม เราก็ต้องไปซื้อเสื้อนั้น นั่นเอง โอเค แต่เป็นแบบการแบบตีไปเรื่อยผมไม่ใช่การอัพ ซึ่งผมชอบ stat แบบนี้มากเลย คือถ้าเราอยากโหดค่าไหนนะผม เราก็ต้องเล่นแบบอาวุธชิ้นนั้นไปเรื่อยผมจนกว่าจะโหด ซึ่งเป็น stat ที่ผมแบบชอบมากๆเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นเรือเขานะครับผม อันนี้อะไรเนี่ย หีบเหรอ อันนี้เป็นหีบแล้วฟักทองไม่น่าจะเกี่ยวนะผม <laughs> น่าจะเป็นของตกแต่ง map อันนี้เป็นผลปีศาจนะผมทุกคน ไม่รู้ว่าผลอะไรเหมือนกันนะฮะ นี่เลยอันนี้เป็น skill ดาบผมเขาเอามาโชว์ ผมบอกเลยว่าโคตรเท่ นี่ นี่ ผมชอบเกม One Piece Ultimate นะผม ตรงที่เราสามารถทำ combo ได้แบบแล้วสนุกมากครับผม คือเราสามารถกด skill ให้มัน combo ได้แล้วมันแบบดีมากๆเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมไปดูอีกรอบหนึ่ง นี่เขากดอีก skill หนึ่งก่อนนะผม แล้วกดอีก skill หนึ่งเพื่อทุบลงมานะผม แล้วเขาก็ตามด้วยอีก skill หนึ่ง จากนั้นก็ตามด้วยท่าสุดท้ายผม นี่เลย อันนี้เป็นการ combo นะผมทุกคน ผมชอบเกมนี้ตรงที่เราสามารถ combo อาวุธได้แบบสนุกมากๆนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นคาดาซันจิ โอ้ มี Devil Jump ด้วยครับทุกคน เฮ้ย อันนี้ใช่เกาะเวอร์โก้ไหมเนี่ย ผมรู้สึกคุ้นๆจังเลย รู้สึกน่าจะเป็นเกาะที่มาตีบอสเวอร์โก้นะผมทุกคน ผมรู้สึกคุ้นๆยังไงไม่รู้ อันนี้อะไรเนี่ยทุกคน โอ้ผลแสงครับผม หู เฮ้ยผลแสงสวยมากเลย เดี๋ยวผมดูใหม่นะเมื่อกี้แบบเห็นไม่ชัดใช่ไหม ฟึบว้ามาเตะ นี่ครับ หู ผลแสงสวยมากเลยครับทุกคน นี่อะไรอ่ะ อ๋อผลแสงครับผมโอ้โห เช่ผลแสงสวยมาก อืม skill แบบเวอร์วังอลังการมากเลยนะผม อันนี้ก็เกาะอะไรไม่รู้ว่าผมน่าจะเป็นเกาะของอุซบหรือเปล่า ก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนสำหรับใครที่รอติดตามแมปนี้อยู่เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมว่าจะเปิดวันไหนนะ แต่ว่าใครที่บ่นว่าอยากเล่นนะพีเตเมทนะผมก็มาติดตามรอแมปนี้ได้เลยนะครับผมทุกคน ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามรออยู่นะผมเพราะว่าอยากเล่นพีเตเมทเหมือนกัน เป็นแมปที่ดีมากนะครับผมพีเตเมทเนี่ยผมบอกเลย สนุกโคตรๆผมจำได้เลยผมตอนนั้นเนี่ยผมต้องไปหาซื้อผลฟินิกซ์ในราคารู้สึกจะสามร้อยวอลมั้งทุกคนเพราะว่ามันหายากนะผม แบบมันเปิดใหม่มาใช่ไหมผมก็เลยต้องไปซื้อผมสามร้อยวอล มาเพิ่งเปิดมาผมก็ไปซื้อเลยผมตอนนั้นเนี่ยหมดตูดเลยทีเดียว ตอนนี้ก็จะไม่มีเงินเหมือนกันนะครับทุกคน <laughs> โอเคครับเอาเป็นว่า ครับเอาเป็นว่าใครที่อยากเล่นนะผมก็ติดตามรอเลยครับผมสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย